สวัสดีครับเพื่อนๆ RE ที่รักทั้งหลาย วันนี้วันที่กลางเดือนกันยายนครับ วันที่ 15 นะครับ กันยายน มีอะไรเกิดขึ้นครับ ปลายฤดูฝนแล้วนะครับ ปลายฤดูฝนนะครับ แต่ยังมีพายุทางเหนือตะวันตก ทางอันดามันเข้ามาอยู่นะครับ เพราะฉะนั้นกรุงเทพเนี่ยน้ำจะค่อยๆเจิ่งตลอดเวลา น้ำเหนือมาแล้วครับ สุโขทัยพิษณุโลกน้ำท่วมลงมาแล้ว อีกเดือนหนึ่งน้ำเหนือสุดเลยนะครับ เชียงใหม่จะไหลผ่านกรุงเทพ นะครับ เหนือสุดนะครับ อีสานผ่านกรุงเทพ ลงทะเล ปลายตุลาต้นพฤศจิกายนนะเดือน 12 น้ำนองตลิ่งกรุงเทพจะน้ำนองตลิ่งทุกปีเลยครับ แล้วก็ปีไหนนะครับ น้ำสามน้ำมาชนกันแรงๆเขาเรียกสามน้องน้ำนะครับ มีพายุฝนน้ำเหนือมันลงมา น้ำทะเลหนุน น้ำท่วมกรุงเทพน้ำเอ่อกรุงเทพปีนี้ก็เช่นกันครับ ขณะนี้พายุมาแล้วนะครับ น้ำเหนือยังมาไม่ถึงนะครับ ก็เตรียมตัวไว้นิดหน่อย เพราะฉะนั้นกรุงเทพเนี่ยเป็นเมืองเจิ่งน้ำซึ่งผมพูดอยู่เสมอว่ากรุงเทพเนี่ยนะควรจะมี3 layer city ใต้ดิน บนดิน และเหนือดิน ถ้าใครอยู่บนสกายวอล์กนะขาไม่เคยเปียกเลยครับ นะครับสกายวอล์กที่เราเดินเนี่ยครับจากรถไฟฟ้าสกายวอล์กเข้าที่ทำงานสกายวอล์กเข้าคอนโด ขึ้นบ้านเนี่ยครับขาไม่เปียกน้ำเลยนะครับ เพราะฉะนั้นในกรุงเทพมหานครเนี่ย น้ำจะท่วมเนี่ยไม่เกินเมตรครึ่งถึง2เมตรนะครับ แล้วรีบปั๊มน้ำลอยลงทะเลอย่าให้มันนานๆก็แล้วกัน ครับเพราะฉะนั้นวิธีแก้ปัญหาที่ผู้ว่าคนใหม่นะไปแก้ซะ1ใน6ปัญหาของกทมคือน้ำท่วมครับนะครับ ขณะนี้ Hot Issue ยังไม่เปลี่ยนแปลงครับ อเมริกากำลังฟัดกันดูเดือด ระหว่างทรัมป์ริพับลิกันกับเดโมแครตทะเลาะเบาะแว้งกันขุดคุ้ยขึ้นมา ถ้าบอกใครขึ้นมานะครับ โลกก็ไม่ค่อยดีนะครับทรัมป์ขึ้นมาก็สงครามโลกครั้งที่3ไบเดนขึ้นมาก็สงครามย่อย เพราะไบเดนเนี่ยคือเป็นมือขวานิกสันนะครับ สงครามเวียดนามสงครามอะไร สองคนเนี่ยก็จะให้อเมริกากลับมาคืนอำนาจแรงแรงแบบไหน กระทบจีนไหมไทยอยู่ตรงกลางไหมเตรียมพร้อมครับนี่คือ hot issue นะครับ อันที่สองโควิดยังไม่ไปไหนครับ ท่านคุณหมอทรงศิลป์ใช่ไหมครับ ที่เป็น โฆษกของโควิดของเรานะฮะท่านบอกว่า โควิดยังอยู่กับเราอย่างน้อยอีก2ปีครับนะครับ ไม่ไปไหนครับ มันไม่หายไปครับ เดี๋ยวก็กลับมา เดี๋ยวก็กลับมา ดีว่าไม่กลายพันธุ์ถ้ากลายพันธุ์เมื่อไหร่เรายุ่งเลยนะครับ เพราะมันแข็งแรงอีก วัคซีนออกมาก็ยังไม่ช่วยเท่าไหร่แล้วครับนะครับ เราต้องให้เข้มแข็งด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นโควิดจะอยู่ได้อีก2ปี เศรษฐกิจล่ะ เหมือนกันแหละครับ จะทรงๆสุดๆเนี่ยอยู่อีก2ปีไม่ดีขึ้นนะครับ รัฐบาลจะต้องกระตุ้น กระตุ้น 3 อย่างระยะยาวระยะกลางระยะสั้น ถ้าจำไม่ได้ไปเปิดดู YouTube อาจารย์มานพครับ การกระตุ้นระยะยาวด้วย Infrastructure ระยะกลางด้วยการเป็น Marketer ระยะสั้นด้วยการ Training ไปดูซะรัฐบาลต้องทำ3กระตุ้น เวลาเดียวกัน เรานอกจากโควิดเศรษฐกิจไม่ดีแล้วมีชู3นิ้วเองครับ การเมืองรุ่นวัยรุ่นเด็กนะครับ ซึ่งผมก็พูดอยู่เสมอว่า อย่าไปคิดว่าเขาเป็นนักการเมืองอย่าไปลูกหลานเรานะ ลูกหลานเหลนเราประคองให้ดี อย่าให้เขาถูกจูงไปใช้ประโยชน์นะครับ3อย่างก็ให้เขาเถอะครับ1เตรียมพื้นที่ให้เขาแสดงออก พลังเขาอยากแสดงพลัง2สร้างกิจกรรมให้เขาเยอะๆให้เขามีกิจกรรมเยอะๆถ้าไม่มีกิจกรรมให้เขาในการศึกษานะครับ การเรียนนอกห้องเรียนสำคัญมาก การเรียนนอกห้องเรียนสำคัญกว่าการเรียนในห้องเรียนแล้วเดี๋ยวนี้ เพราะการเรียนในห้องเรียนมันถูกตามด้วย นะฮะ นะครับสมาร์ทโฟนแป๊บเดียวนะรู้เก่งอาจารย์อีกใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นการเมืองในห้องเรียนเนี่ยเป็นการเมืองเพื่อทำกิจกรรม การเมืองนอกห้องเรียนคือกิจกรรมพิเศษให้เขาเลือกครับ เพราะฉะนั้น1เตรียมสถานที่ให้เขาแสดงเรื่องความคิดความเห็นเรื่องการเมือง2สร้างกิจกรรมเกินกีฬากิจกรรมสังคม กิจกรรมเรื่องวัฒนธรรม กิจกรรมเรื่องอะไรเนี่ย ทำชมรมในอนุบาลในวัยเด็กนะครับ อันที่3หาพี่เลี้ยงให้เขาเลือกพี่เลี้ยงนะครับ ที่มีประโยชน์1ตามพื้นที่2กิจกรรมเยอะๆ3มีพี่เลี้ยงที่ดี นะครับ ลูกหลานเราก็จะผ่านขั้นตอนของชู3นิ้ว การเมืองก็ไม่รุนแรง ไม่ถูกลากไปการเมือง นอกสภา นะครับ นี่คือเรื่องที่2นะครับเศรษฐกิจไม่ดีมาก Real Estate จะทำไงผมพูดหลายทีแล้ว เตรียมไว้4อย่างนะครับทบทวนตรงนี้นี่ก็ได้อย่าเพิ่มหนี้2ลดหนี้ให้มากที่สุด3จัดเป็นเฟสย่อยรีบจบซะนะครับ4 kick off ไปทำ new core business new business 5วิธีการขายของเดินทางไปขายของนอกพื้นที่นอกต่างประเทศกันบ้าง โดยเฉพาะ CLMV นะครับ นี่คือการเตรียมตัว ทั้งหมดนี้ใครบอกว่า หลังโควิดจะเป็นไง โควิดจะอยู่กับเราครับ การเตรียมตัวขณะนี้คือเตรียมความพร้อมด้านความรู้ แม้กระทั่งเกษตรกรรมก็เติมเรื่องความรู้นะครับ มีความรู้ใหม่ๆเขาไม่ทำ ไร่นาไร่แบบเดียวอย่างเมื่อก่อนละเกษตรกรเราก็เก่งมากขึ้นนะครับ Real Estate ทำไงครับ กลับไปเรียนหนังสือครับ recu.com Junior Startup เริ่มใหม่ๆ Senior เป็น Professional Developer อย่าทำผิดกฎหมาย อันที่2นะครับ อันที่3ก็คือ ทางด้านโรงแรมครับ Specialization Tourism จะกลับมาอีกครับ เตรียมไว้ อันที่4 CEO สำหรับ Top People จะตัดสินใจต่างๆ อันนั้นก็เราจะค่อยๆ ขยายไปเพราะ CEO เมืองบ้านเราก็บริษัทใหญ่ๆไม่เกิน 400 บริษัท และมี 4 อันใน recu.com ครับ แล้วเราก็ทำ RECU นะครับ Unisearch ครับ ลงไป Specialization ทางด้าน Digital Marketing ใครไม่รู้เรื่องออนไลน์อ่ะอย่าไปทำเดี๋ยวนี้ขายของก็ Digital Marketing ซื้อก๋วยเตี๋ยว ส้มตำดิจิตอลหมดแล้วไปเรียน Digital Marketing in Real Estate แล้วจะมี Real Estate ในด้านกฎหมายครับ กฎหมายออกมา 5-6 ตัวท่านทราบไหมทำ Real Estate กฎหมาย 15 กฎหมายอย่างต่ำใบอนุญาต 16 ใบอนุญาตรู้ยังครับไปถ้าไม่รู้ไปเรียนซะนะครับ นอกจาก cash flow ซึ่งเราสอนอยู่ปัจจุบันครับ เพราะฉะนั้นเพื่อนๆ RECU ครับ เราจะมีลักษณะเนี้ยเสริมให้ท่าน เพื่อจะเตรียมตัว RE นะครับ Real Estate เป็นปัจจัย 4 นะครับ แต่ถ้าต้องปรับและเปลี่ยนให้ทันเวลา ถ้าปรับและเปลี่ยนไม่ได้ ไม่มีความคิดความอ่านนะ ท่านอย่าทำนะครับ มันเสียหายเยอะมากเลย แล้วท้ายที่สุดขอให้ ICU เรารักกันไว้เหมือนพี่น้องนะน้ำใจน้องพี่เนี่ยนะครับ รักกันไว้ช่วยเหลือกันห้ามทะเลาะกันนะครับ ผลักดันดูแลรุ่นลูกเราเนี่ยให้ผ่านขั้นตอนของการ ที่เขา จะแสดงพลังนะครับออกมาเนี่ยให้มากที่สุดที่มากได้ แล้วก็อยู่กับโควิดครับ อยู่กับเศรษฐกิจที่มัน slide down นะครับ อยู่ให้ได้ครับสวัสดีทุกๆท่านครับ แล้วเจอกันใน RECU ขณะนี้ เปิดแล้วครับ Senior เปิดแล้ว hotel กำลังจะเปิดในปลายปีนี้นะครับ เจอกันที่นั่นครับ สวัสดีทุกๆท่านครับ สวัสดีครับ